เนี่ยเรียนปอนเด้อญาติโยมทุกคนทุกท่านนะ สักไทยเสาร์วันที่แปด มกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นะอุณหภูมิกันลดลงคือว่า เบิ่งอยู่ในโทรศัพท์ว่าเก้าองศาโอ้ ถือว่าหนาวแห้ง เนาะ นั่นแหละหาเครื่อง นุ่งห่มมาแหละผ้าห่ม ถุงเท้า ถุงมือนั่นแหละ ป้องกันความทุกข์ นะเหตุการณ์เนาะโลก ธรรมชาติเขามียามร้อนยามหนาวยามฝน ล้วนแต่ เหตุให้ทุกข์ได้คนบ่มีปัญญาก็เสพได้ว่าละเออ อันนี้ก็หา อาศัยสิ่งต่างๆเนี่ยเรียนรู้กันศึกษาไปว่าทุกข์ย้อนหยัง ทุกข์ย้อนมันหนาวหรือทุกข์ย้อน มีกู <laughs> เออ มันก็ย้อนอันนั้นอันนี้แหละเนาะบ่ศึกษาธรรมะก็ย้อนผู้นั้นย้อนผู้นี้แหละ โลกนี้คือเป็นอย่างนี้เนาะโลกนี้คือโสภาแท้เนาะบางคนว่า <laughs> โลกก็เป็นโลกแค่นี้แหละมันละมีอย่าง เป็นสัตว์โลกเนี่ยมันเป็นทุกข์ บ่เข้าใจโลกบ่เข้าใจ เหตุปัจจัย ของสังขารเขาสังขารและโลก โลกก็บ่เที่ยง เพราะฉะนั้นเรียนรู้ธรรมะเนี่ยมันเฮ็ดให้เฮาเนี่ยเออ ได้ศึกษาว่าแล้วมันสิ ทุกข์อยู่แต่มันก็ได้รู้ว่าตัว ว่ามันเป็นย้อนหยังเฮ็ดให้ทุกข์ บ่เกี่ยวกับสิ่งปรากฏดอก มันเกี่ยวความโง่ในจิต นั่นแหละหา วิธีการใช้ปัญญามันก็เลอะ ที่สิบ่ทุกข์ได้เพราะมีปัญญามีทางเลอะอะนะ นี่มันบ่มีทางเลอะมันบ่มีปัญญามีความคิดที่ฉลาด มันจะเลอะเสียบอย่างเดียวนะทุกข์นี่ไม่เอาเอาแต่สุข เลอะมีเปลี่ยนเพราะว่า ขึ้นบ่ออกขึ้นบ่เปลี่ยนผม ผมมีปัญญาว่าละ สิเลอะก็สิเลอะแต่สุขนั่นแหละมันบ่คน เลอะเที่ยวเลอะ สวรรค์บ่เลอะแล้วนรกนั่นแหละก็เลยทำบุญเอาบุญ สิไปสวรรค์ สิรวยสิสวยสิหล่อกัน เอาเลอะเลอะแบบก็ดีนั่นแหละเลอะทำดีก็ดีอยู่ <laughs> แต่ว่ามันก็ยังไม่จบเห็นบ่ มันก็ต้องพัดพรากจากสิ่งที่เจ้าของ หลง ก็คือว่าหั่นล่ะเป็นเทวดาก็ต้องตาย นั่นจังว่าเส้นทางเลอะเลอะเส้นทางของแต่ละคนมันมีทางเลอะอยู่ เนี่ยในความของพระพุทธเจ้านี่แหละผู้มาเห็นหนทางเลอะ แน่นอนละผู้มีบัณฑิต ผู้เป็นบัณฑิตผู้มีความฉลาดก็สิเลอะนิพพาน สิบ่เลอะมาเกิดได้หยังมันทุกข์ มันเห็นทุกข์ได้แม้มาเป็นเทวดาเป็น พระเจ้าจักรพรรดิ หรือมหากษัตริย์ราชาก็ตายคือเก่า เป็นหยังก็ตายคือเก่า มีความสุขกับหยังก็ตาย ตายก็เกิดอีก เห็นบ่ผู้มีปัญญาผู้มีความเข้าใจเส้นทางมันก็เลือกทางเถอะแหละ เฮามาฟังธรรมสอนพุทธเจ้าเนี่ยก็เพื่อเลิกอะไรเพื่อเลิกเส้นทางที่มันถูกต้อง แห่งใดที่มันบ่ทุกข์ มรรคตัวเนาะมรรคาปฏิบัติตามทางพ้นทุกข์เนี่ย ก็เลือกแหละแม่คือมีเอาบ่ทางพ้นทุกข์ เอาทาง นรกสวรรค์บ่ ทางสัตว์โลกบ่ ก็เกิดมาจ้องตากัน สร้างมึงฮักมึงอยู่ในนี้แหละเห็นบ่เดี๋ยวก็สร้างเดี๋ยวก็ฮักเดี๋ยว ผัวเมียบางเทื่อก็ฮักเดี๋ยวบางเทื่อก็สร้างเดี๋ยวคือกันนั่นแหละ ฆ่ากัน หึงหวงกัน ไม่ยิ่งก็ฆ่าผู้ชายได้ผู้ชายฆ่าไม่ยิ่งได้คือกันมันมีกิเลสตัวเดียวกันความยึดความหึงความหวง ปาไว้ตอนเลยบนนี้หกสิบเจ็ดสิบก็ยังโผล่ไปมี เมียใหม่ ตามไปฆ่าผู้เฒ่าแล้วได้ หกสิบละ หึงหวงอะนะหึงหวงผัวเก่า เอามีดไปแทงใหญ่นั่นสิตาย กลางท้องหน้าเขา โอ้เนี่ย เจ้าของป้ากันแล้วได้ก็ผัว ย้อนอย่างย้อนยึดมั่นถือมั่นของกูผัวกู กูได้สิ่งนี้มากูมีความสุขกูพัดพรากไปกูทุกข์กูทนบ่ไหว นี่แหละความ เห็นผิด ความยึดมั่นกิเลสตัณหาในใจ เลอะมีเป็น เส้นทางเลอะเฮาบ่ฮู้จักทางก็ว่าละมันมืดมันบอด มันหลงอยู่ใน สังขารร่างกายที่ยึดว่าตัวเฮาของเฮา มาเข้าใจแล้วมันมีอย่างเป็นของเฮามันก็ ปล่อยก็ว่างอยู่กับสังขารที่มันเป็นทุกข์นี้ไปแหละ เดี๋ยวมันบ่มีน้อยคนที่มา มุ่งมาทางนิพพานได้เห็นบ่เอาจริงเอาจังในทางนิพพานแม้พระแม้ชีคือกันนั่นแหละ บทเข้ามาก็ บ่มีกำลังที่สิปฏิบัติเพื่อทางนิพพาน แต่บุญบางเทื่อก็บ่ได้ฮอดบุญ เพราะว่าบ่ได้ภาวนาบ่ได้สร้างบารมีหยังนะส่วนทำบุญก็ยังบ่เฮ็ดพระบางโลกว่า ชีบางคนก็ ยังขี้เหนียวแต่นี้ที่เหนียว ขี้เหนียวฮอดกำลังได้เออกำลังเจ้าของมีก็ยังบ่เฮ็ดบ่แห้งอะนะ เห็นบ่ นี่ ถึงว่าทุกอย่างถ้าเรามีความเข้าใจฉลาดแล้วเราก็เออสร้างเหตุปัจจัยให้เจ้าของไป สิ่งที่เจ้าของเฮ็ดแหละ แล้วสิ่งที่คือสิ่งที่เราสิได้รับ นั่นล่ะเลอะเฮ็ดเหตุให้มันถูกต้อง หรือเขาเลอะอันนี้แหละอันนี้ วันที่เท่าใดนี่เขาก็สิเลอะแล้ว เลอะผู้นั้นเลอะผู้นี้ <laughs> แม่นบ่อบตเนี่ย เออมันคงก็หาเสียงผู้สาวก็เปิด รถแห่หาเสียงกันเห็นบ่หาหยังหาเสียงหาลาภหาสักการะ หาชื่อเสียงให้กูให้กูได้ กูดีเด้อสู้เลิกกูเด้อแต่ละคนก็หาคู่อะไร หาแนวงามๆคือกันนั่นแหละเฮาก็เออบักนี้ดีจะว่าหรืออีนี้ดีเนาะเฮาก็เลิกแม่นบ่ เออเลิกไปเลิกมา เอาแนวที่เจ้าของถือใจบักใดให้เงินหลายกูเอาบักนั้นน่ะเนี่ย ถือใจบักนี้ <laughs> นี่ก็เลือกคือกัน นั้นเลือกแบบทางโลกเลือกแบบถือใจ ผมเลือกแบบ ทางธรรมแต่โอ้ย บ่มี คำว่าหลง ฮักแบบเขาให้หลายหรือให้น้อยดอกเขาเลือกด้วยคนดีเลือกคุณธรรมแต่มันน้อยคู่มือนี่มันบอก เสียคนดีมา เฮ็ดหันเฮ็ดนี้ในบริหารทางโลกนี่น้อยมันมีความเห็นกันมันก็ปูฝังกันมาในทางที่ผิด มันมีรากเงามา มีการคอร์รัปชันกันมาก็ต้องกินน้ำเดียวมาเรื่อยๆนี่แหละ เรื่องของการเมืองก็ว่าละมันเขาก็มองว่าเออมันเป็นธรรมชาติธรรมดาเขาละ เอาลงไป แต่เอามาเป็นประเด็นในการศึกษาธรรมะ ว่าเออเขาเลิกเขาก็เลิกว่าอันใดถือใจเขาก็เลิกไป มันก็คือกับเฮาที่ไปเลิก ซื้อของเลิกอันนั้นอันนี้คือกันนั่นแหละเลิกอาหารก็เลิกคือกันนั่นบ่เนี่ยถือใจ เนี่ยก็ไม่ได้แม่นผิดมีอันถือดอก แต่ว่าถ้าได้มาแล้วมันเฮ็ดให้เฮาทุกข์เฮาทุกข์เฮาก็อย่าหลง ตรงนี้สำคัญสำหรับผู้ภาวนา ไปหาเลือกเบิ่งอย่างมันดีๆมาใส่มาห่มคือการจีวรใดมันดีพระเพิ่นก็เลือกคือกันเนาะอันใดมันดีแต่ว่าเลือกแบบบ่ได้ยึดได้ มันได้ตามกำลังเงินกำลังทรัพย์ที่มีเนี่ย ที่โยมเขาบริจาคเงินมากก็เอามาใช้บริหารเนี่ยสิ่งจำเป็นในวัดนี่แหละ ว่ามีแม้นว่าเออ บสำคัญปัจจัยต่างๆในยุคนี้สมัยนี้มันก็ต้องมีการใช้แม่นบ่มันบ่คือแต่กี้แต่ก่อนมันก็เงินก็ บ่ค่อยได้ใช้เฮ้ยแม่นบ่ เนี่ยแต่บ้านนอกเฮาก็ใช้เงินอยู่บ่ เดือนนึงฮอดร้อยอยู่บ่เนี่ยมื้อนี้โอ้ย แม่นบ่มันต้อง แลกเปลี่ยนอีหยัง มันมีความจำเป็นมันมีไฟฟ้ามันมีน้ำน้ำก็ต้องได้ซื้อกินผู้มื้อนี่ กี้มันได้กินน้ำไปแล้วก็ขุดบ่อกินน้ำสร้างน้ำบ่อมาตักมากิน น้ำใสก็เอาน้ำฝนน้ำกินอ่ะนะแม่นบ่ มื้อนี้โอ้ยน้ำก็ได้ซื้อ ไฟก็ได้ซื้อค่าใช้จ่ายต่างๆอย่างว่าเราก็ต้องดูแล เออซ่อมแซมบำรุงนี่มันก็ต้องมีค่าใช้จ่ายอุปกรณ์ต่างๆเนี่ยการสื่อสารธรรมะก็ต้องมีเครื่องมือเนี่ยเครื่องเสียงเครื่องขยายโทรศัพท์เครื่องมือเนี่ย เพื่อหวังเพื่ออย่างก็เพื่อประโยชน์ทั้งนั้นแหละ อย่างอย่างก็ตามไปถ้าว่าเฮ็ดแล้วมันมีประโยชน์อันนั้นก็คือความดี ประโยชน์ตนประโยชน์ผู้อื่น เนี่ยแต่ว่าต้องมองกันให้มันเข้าใจกัน สร้างประโยชน์นำกัน สำหรับเข้าใจธรรมะแล้วมันก็เห็นเลยว่าคนที่เห็นแก่ตัวเขาก็เอาเข้าโตเจ้าของนั่นแหละเขาไม่ได้เห็นมองประโยชน์สังคมดอก ไม่ได้สร้างอย่างก็เพื่อตัวกูสิได้ สร้างเงินสร้างสร้างงามๆ ซื้อรถงามๆแต่งตัวงามๆก็เพื่อกู เดี๋ยวว่าพระ นัก ภาวนาแล้วไม่ได้สนใจร่างกายเห็นบ่บ่ค่อยแต่งตัวหั่นเด้ เออแต่ถ้าอสังคมเขาก็แต่งตัวอยู่โลกสมมติเขา สำหรับผู้อยู่ในโลกว่า ภาวนาเขาก็ต้อง อสังคมชุดนั้นชุดนี้ต้องให้แต่งให้มัน งามๆเป็นเป็นครูเป็นหมอเป็นตำรวจเขาก็ต้องแต่งชุดตำรวจละ ถึงแม้เป็นนักภาวนาก็แต่งแต่ชุดขาวชุดขาว ไปเป็นตำรวจก็ชุดขาวไปยืนเทะเลน้ำเขามันก็ผีบ้าเท่านั้นแหละแม่นบ่ ต้องตามเขาไปแหละ เนี่ยไม่ได้เหมือนแต่งให้โลกแต่ว่าแต่งตามสมมุติโลก ผู้ภาวนาก็เข้าใจ พระมันก็หุ้มผ้า เหลืองไม่ใช่หุ้มผ้าขาวก็แต่งไปแหละ อันนี้สมมุติเห็นบ่ เดี๋ยวในใจแล้วมันบ่มีความหลงว่าตัวกูของกู อันนี้สมมุติทำหน้าที่ในโลกให้ทำความดีเพื่อมีหน้าที่อย่าง ที่เป็นประโยชน์ก็สามารถทำความดีได้หมดแหละเป็นประโยชน์ได้หมดโคก็มีประโยชน์ เราให้ชาวนาก็มีประโยชน์กันทั้งหมด จัก ทำหน้าที่เจ้าของให้มันเกิดประโยชน์ มันทำให้เป็นโทษก็เป็นโทษได้ โคก็เป็นโจรได้ ทำผิดได้ตำรวจคือกันผิดได้นักการเมืองก็ผิดได้มาพระก็ผิดได้ เพราะจิตใจมันมีกิเลสตัณหา มันเกี่ยวกับสุดบ่บัด งั้นกันหาซื้อเสียงกันเขาหลงกันสมมติโลก ได้ยศได้ลาภได้สักการะ ก็ว่าเจ้าของมีสุขมีบุญล่ะ เงียบเพลินไปล่ะ ว่ามันกินของเก่าอยู่คือวิสาขาบอกกับพ่อผัวล่ะ พระมาบิณฑบาตผัวก็ พ่อผัวนั่งกินของแซ่บ มีคนรับใช้พัดวีให้สบาย เฮ็ดทำท่าบ่เห็นว่าพระมาก็เฮ็ดบ่เห็น วิสาขาก็เลยไปบอกนิมนต์พระคุณเจ้าไปข้างหน้าเด้อ เพราะสามี ของอีฉันนี่กินของเก่าอยู่ วันนี้พอเศรษฐีกินของเก่ามันว่าอย่างกินขี้ว่า มันว่าคนกินขี้ว่าไหลแล้วไหล อืมลูกเผลอนี่แหละสะใภ้ไปมึงหนีออกไปจากเพื่อนกูว่ากูกินขี้นะ เขาก็มีนักกฎหมายเนาะวิสาขากับลูกเศรษฐีกันไม่ได้แม้ไม่ได้แปลว่ากินขี้กินของเก่าหมายถึงว่ากินบุญเก่า เจ้าเกิดมาเจ้าใส่บุญเก่าเจ้ามาเจ้าทำบุญมาวันนี้เจ้าบ่เฮ็ดไม่เจ้าบ่ได้มีของไม่บ่จักทำบุญ เนี่ยกินของเก่าแบบนี้บุญเก่าเมด เจ้าเกิดมาสุขสบายร่ำรวยนี่ละพ่อแม่รวย ลูกน้อยพ่อแม่เมด เนี่ย ล้มละลายยากจนเนี่ยเมดแล้วบุญเก่าเจ้า เจ้าก็บ่สร้างบุญไม่เจ้าก็บ่ได้ไม่แหละ เจ้าก็บ่ได้แหละบ่ได้สะสม หูอยู่บ่ของเก่า บางคนก็ลงในนี้ได้เห็นบ่ สุขสบายมาแล้วก็ เออ ร่ำรวยมาแต่เล็กแต่น้อยเลยเนี่ยบางเทื่อก็สบายมามีเฮ็ดหยังบ่เป็นได้บัดนี้ใหญ่มาแล้วรู้จักขวนขวายด้วยเจ้าของ นั้นต้องเรียนรู้แล้วก็ พัฒนาเจ้าของ ตนเป็นที่พึ่งของตนนั่นแหละอาศัยเพื่อมาสอยเพื่อเฮาร่ำรวย ก็รู้จักเหียตัวทำบุญทำทานไปแหละ เยอะดับทุกข์ได้กับภาวนาใช้สติปัญญาฟังเทศน์ฟังธรรม คือเหียของเจ้าของเห็นอยู่บ่เลอะให้มันทื่อทาง เลอะแบบโลกเขาก็เลอะแบบทิ้งทื่อใจของอะไรเห็นบ่ เลอะในยกอบตอบตผู้นั้นผู้นี้ เขาก็นำเสนอแต่สิ่งดีๆให้เราเฮา เห็น คนคือผู้บ่าวไปเจียบผู้สาวก็ค่อยดีแน่นั้นแน่นี้เด้อ ผมเป็นสุภาพบุรุษนะครับฉันเป็นสุภาพสตรีค่ะ ผมไม่กินเหล้าไม่สูบยานะฉันก็ไม่ยุ่งไม่ขี้บ่นเป็นอะไรแบบนี้มาเอาน้ำเดียวต่างคนก็ต่าง ขี้บ่นเมียก็โผก็ไปหากินเหล้า สุดท้ายก็ เริ่มรำมวยไทยใส่ก้านคอกัน เพียงคาราบาวเห็นอยู่บ่โอ้แต่งทื่อได้เห็นอยู่บ่ <laughs> นี่แหละ มันเป็นในนี้อิหลีคนนำเสนอสิ่งดีให้เดี่ยวหลอกลวงเดี่ยวโย่ หลงในความบ่จริง แต่ละคนก็ว่าเขางามเขาหล่อเขาดี สุดท้ายมันก็บ่เที่ยง จิต ของสัตว์โลกเปลี่ยนแปลงไปอันนั้นถือใจกูก็ว่าอันนั้นดีฮะล่ะ เห็นผู้สาวอื่นก็งามไปหมดนั่นแหละผู้บ่าวทั้งเลิกก็ล่อไปหมดละมันจะได้ อาหารอีหยังก็แซ่บไปหมดรวมเสียงกินรส มันหลงในกะ จิตใจบ่มีธรรมะบ่มีความเข้าใจในกิเลสตัณหา มันก็ละมันก็ปล่อยก็ว่างบ่ได้ในในสิ่งกระทบ มันก็มีแต่เรื่องมีแต่เรื่องคือหลวงพ่อเพิ่นว่าหาแต่เรื่องหาแต่เรื่อง กูพอใจบ่พอใจในสิ่งกระทบอันนั้นล่ะหาเรื่องหาเรื่อง มันก็บ่จบแหละเรื่องราวของสัตว์ละครสัตว์โลก เกิดมาเป็นนั่นเป็นนี่แสดงเป็นมาเป็นโง่เป็นควาย เป็นเทวดาเป็นโพเขาเมียเขาต่อไปแหละ ทุกข์แหละ พอใจบ่พอใจอยู่นั่นนี่แหละเห็นบ่ นี่แหละละครสัตว์โลกย้อนเจ้าของกำหนดเองมีแม่นบ่เลือกเอง ละครชีวิต เกิดมาทุกข์ยะ เกิดมาสุขสบาย มันก็เป็นละครน้ำเนาคือกันเหมือนนั่นแหละ กระต่ายคือกันเหมือนนั่นแหละ มันยังมีจบดอก แต่ว่าจบจริงต้องนิพพานเท่านั้นแหละ มันเฮามาเลือกเส้นทางที่มันถูกต้องทางนิพพานตาม คำสอนพระพุทธเจ้าเพิ่นนี่ถูกต้องแล้วนี่ มันมีเอาบ่ เนี่ยอย่าเกิดมาเป็น เมียเขาผัวเขาอยู่นี่บ่ อย่าเกิดมาหาย ผู้นั้นผู้นี้อยู่นี่บ่เนี่ย มันเห็นมันเบื่อหน่าย มันบ่ได้ประโยชน์เนี่ย มันหลงกับความบ่เที่ยง ดับไปดับไปแต่ละมื้อก็ได้อย่าง จิตใจมันก็ ปรุงแต่งไปเรื่อยๆ ดับไปมื้อใหม่มาเจอ อันอื่นก็ปรุงแต่งไปคือเก่า โง่คือเก่า หาเรื่องคือเก่า เพราะมีสติปัญญาระงับ สังขาร เนี่ยบอกเป็นว่าเตสังโอปาสโมสุโขเนี่ย ความเข้าไปสงบระงับสังขารเป็นสุขอย่างยิ่ง ยังถึงเข้าใจสังขาร ระงับสังขาร หมายถึงว่า โอ้ ความคิดก็คือสังขาร เข้าใจมันคิด คือดีคือโซ ก็บ่แม่นเฮาคิด แต่ว่าก็เน้นการคิดดีหั่นล่ะ ทำดี แต่ก็อย่าหลงในสังขารที่มันคิดดี เขาเอิ้นว่าปุญญาภิสังขาร เนี่ย เขาเอิ้นว่าระงับสังขารได้ก็เป็นสุข ก็คือสงบ เข้าใจสังขารที่มันบ่เที่ยง ทุกข์นี่บ่ เออ สังขารที่เป็นบาปอย่าไปเฮ็ด อปุญญาภิสังขาร การปรุงแต่งคิดแต่แนวโสอย่าไปคิด เฮ็ดให้เจ้าของทุกข์ เฮ็ดให้ผู้อื่นทุกข์ คิดจะฆ่าผู้นั้น คิดจะลักทรัพย์ผู้นี้ ผิดลูกผิดเมียเขา คิดขี้โต๊ะเขาเนี่ยนี่ นินทาเขา อย่าไปคิดแนวนั้น เนี่ย เห็นบ่ มันปูฝังกันมาในนี้เห็นว่าความคิดของ สัตว์โลก เฮาก็ได้รับแต่เสื้อกิเลสตัณหา ยุยงส่งเสริมให้คิดแบบนี้แบบนี้ อันนี้ธรรมะคำสอนพุทธเจ้าอย่าไปคิดแบบนั้น เอามารักษาศีล เอานี่อย่าไปคิดโต๊ะเดียว หลอกลวงเดียว เพิ่นคิดตัวเขาได้เพิ่นบอกว่าเพิ่นเก่งแม่นบ่ คนในโลก เว้าเก่งเว้าจ่าหวาน โอ้คนเสือหลายก็ว่าเจ้าของดีเลิศประเสริฐ นี่แหละ เฮาต้องพิจารณาเบิ่ง ความเว้าที่เป็นความจริง ความเว้าที่เป็นไปเพื่อการ ระงับความโลภความโกรธความหลง เออ เป็นสิ่งที่ควรเว้าคือพระพุทธเจ้า แล้วก็เป็นสิ่งที่ควรฟัง ฟังแต่แนวที่หลอกล่อให้เฮาไปเสพอันนั้นเสพอันนี้อยู่ เนี่ยจังว่าเฮานี่หลงเหยื่อกันทั้งหมด หลงกับดักของโลกรูปเสียงกลิ่นรส เขานั่งแบบมาโฆษณาให้ซื้ออันนั้นก็ซื้อไปนำเขา จักดีบ่ดีเห็น นั่นแหละก็เหยื่อเขามาบ่ บ่เฮา บ่เฮามัก แม่นบ่ มักดาราผู้นี้ ดาราผู้นี้เฮ็ดแนวนั้น เฮ็ดตามเขา คือบางคนคือประเทศที่อย่างบ่เนี่ย ดารา ฆ่าตัวตาย ไปฆ่าตัวตายคือ คือกัน <laughs> เออ ไปฆ่าตัวตายตามดารา เราคลั่งไคล้ดารา เราทุกข์หลายเด้ เห็นบ่ ฮักหลาย ไม่ได้ฮู้จักเขาพร้อม แต่ว่าฮักแพงหลาย ดาราฆ่าตัวตายก็ตาย นำเจ้าค่อยสิไปหาเจ้าอยู่ศาสนาพุ้นเด้อ ปรุงแต่งไป มันยึดมั่นถือมั่นเป็นทุกข์ นี่แหละเห็นบ่บ่รู้จักหยังก็เห็นบ่มันปรุงแต่งหาเรื่องกับสิ่งต่างๆว่ามันเสพเข้าไปแล้วมันมีตัวตนเด้ ความยึดเด้ จึงที่เจ้าของเกิดมาก็มาผู้เดียว นี่แหละบ่ได้ศึกษาธรรมะก็มายึดมาหลงเดียว มาเห็นนั่นเห็นนี่ก็ปรุงแต่งว่าสุขว่าทุกข์ มันได้โผได้เมียก็ว่าโผกูเมียกู ของกูโง่กูควายกูเฮือนกูอยู่ ทุกข์ทั้งหมดสุดท้ายก็บ่ได้หยังไปตายแบมืออยู่ในโลง กระดูกยักษิณเอาไปบ่ได้คือหลวงพ่อเพิ่นว่า ทิ่มอโยไว้อยู่หั่น สิมีหยังล่ะจิตวิญญาณก็ไปตาม กรรมไปแหละไผสิซอยเจ้าได้ เอาพระไปสวดกัน มันขึ้นขึ้นสวรรค์กันแล้วเท่านั้นแหละมาส่งวิญญาณ วิญญาณคือหยัง <laughs> วิญญาณไม่ได้แม่น ล่องลอยอยู่ในอันนั้นได้วิญญาณคือธาตุรู้นี่ได้วิญญาณในภาษาธรรม วิญญาณธาตุรู้คือใจนั่นล่ะ อันนี้เพิ่นเฮาว่าวิญญาณว่าคือ เป็นผีล่องลอยออกจะล้างออกจะ วิญญาณออกจะล้างเพิ่นว่านี่แม่น เป็นผีถ้าว่าเฮาเห็นนะมันเป็นเกิดไปแล้วมันเกิดแล้ว เป็นผีหยังก็เป็นได้หมดแหละมันมีหลายประเภทผีก็ได้ อืม อยู่ตามต้นไม้อยู่ตามอากาศนั่นเอง เทวดาก็ยังอยู่ต้นไม้ก็มีอยู่ตามอากาศก็มี ภูมิเทวดาอันนี้ลุกขเทวดาเห็นบ่อากาศเทวดาอันนี้ เทวดาอยู่อากาศก็มี อยู่ตามที่ต่างๆเจ้าที่เจ้าทางก็คือเทวดาชั้นจาตุมเห็นว่าเจ้าปู่เจ้าตา ที่เฮากล่าวไป มันก็เป็นสัตว์โลกคือกัน เพิ่นยึดมั่นในลูกในหลาน เออปู่แล้วก็มันก็มาเกิดอย่างนั้นแล้วแม่นบ่ เนี่ยจังว่าเฮาต้องเรียนรู้ภพภูมิ เนี่ยไป พึ่งพาในสิ่งที่ให้หลงงมงายให้มันเกิดปัญญาคำสอนพุทธเจ้านี่มันจึงจะพ้นทุกข์เนี่ย เรียนรู้อริยสัจสี่หนทางอันประเสริฐ เมื่อนั้นแหละเฮาก็สิเห็นหนทางที่ถูกต้องเฮาก็เลือกได้แหละ โลกเขาก็เลิกไปนั่นแหละเออเลิกผู้นั้นเลิกผู้นี้ไปเลิกคู่ครองเลิกผัวเลิกเมียไปละหาความสุขของโลกเขา เออเลิกอบตก็เอาเลิกไปผู้ใดดีไม่ดี ตามสมมุติโลกเขา แต่สิ่งที่ ถูกต้องที่ควรเลิกคือเครื่องหมายถูกแม่นบ่ เออคือสัมมาทิฏฐิหั่นล่ะมันเกิดขึ้นในใจเฮาอยู่บ่ เนี่ยมีการเลิกในนี้อยู่บ่ เนี่ยอย่างว่าเลิกปฏิบัติธรรมนี่เพื่อไปนิพพานนี่มีผู้สนใจเลิกอยู่บ่น้อย เห็นบ่ จังว่าเขา คือที่เฮาเว้าหั่นล่ะถ้าเอาป้ายปฏิบัติธรรมไปติดกับเอาป้าย หมอลำไปติดนี่เพื่อคิดว่าเพื่อละสนใจอีหยังหลายกว่าเดียวเห็นบ่ เขาสิเลือกหยังเขาก็เลือกเบิ่งหมอลำไปแล้วส่วนกัน ร้อยคนก็สิไป เบิ่งหมอลำไปแล้วเกือบเก้าสิบเก้าคนสิมียายเฒ่าๆคนนึงกูไปปฏิบัติธรรมกูไปเบิ่ง เป็นหยังจังมาปฏิบัติธรรมกูเต้นนำเขาบ่ได้กูบ่มีแฮงฟ้อนเออกูมาฟังธรรมพี่ละ เห็นบ่ เออมันมีเหตุผลแต่ถ้ากูเต้นได้กูมีกำลังกูไปเบิ่งหมอลำแล้วก็มากูสิมาฟังธรรมหยัง หนาวก็สิอดเอาแล้วเบิ่งหมอลำก็ แต่ว่ามาปฏิบัติธรรมหนาวนี่โอ้ย บ่ทน มันหนาวโพด แต่ว่าถ้าหมอลำมีหนาว กิเลสเห็นบ่ เอ้ามันแม่นอีหลีหั่นแหละ เฮาก็เป็นมาแล้วแม่นบ่สุเจ้าก็เป็นมาคือกันหมดแหละ มันว่าเบิ่งอีหยังที่กูถือใจก็อดตาหลับครับตานอนบ่นอนยอมนอน คนมักบอนก็ เออเบิ่งจ้องอยู่ในนั้นล่ะ เห็นบ่ มักไก่มักอีหยังก็ตามดึกดึกเดือนเดือน คนมักเที่ยวกลางคืนก็ไปหาความสุข ชีวิตของสัตว์โลกหมกมุ่นอยู่กับกาม หันมาเบิ่งเจ้าของ แก้ไขใจเจ้าของบ่ให้หลงในกาม มันก็อิสระ สงบระงับจากกิเลสได้ล่ะเนี่ยความสุขแท้จริงอยู่กับตัวเจ้าของเนี่ย ใช้หลักคำสอนพุทธเจ้ามาอบรมใจให้มันเกิดปัญญา นี่แหละครูบาอาจารย์เพิ่นว่าอยู่อย่างสงบสบายเห็นอยู่บ่มันบ่ได้ดิ้นรนคือโลกเขา วุ่นวายอย่างมันผ่านมาพอแห้งแล้ว อย่างความสุข กับอีหยังในโลกมันมีแต่ทุกข์ พยายามมองให้มันเห็นทุกข์ โลกนี้มีแต่ทุกข์มันจะมีสุขเนี่ยอย่างว่าโลกนี้สวยสดงดงามสำหรับคนโง่แหละ เฮาก็ว่าโอ้งามงามแม่นบ่โง่อยู่แสดงว่ายังบ่เห็น ว่ามันทุกข์ บ่เข้าใจสังขารนั่นแหละ เนี่ยไปพิจารณาเบิ่ง เอาอาตมาฟังส่ำนี้ละสาธุ
ขณะนี้เวลา แปดนาฬิกา
ธงชาติและเพลงชาติไทย เป็นสัญลักษณ์ของความเป็นไทย เราจงร่วมใจยืนตรงเคารพธงชาติ ด้วยความภาคภูมิใจในเอกราชและความเสียสละของบรรพบุรุษไทย
เปรียบเทียบกับดอกบัว พิษท่วนทั่วณบึงใหญ่ บัวหนึ่งงามตรึงใจ พิสุทธิ์ใสไร้ราคี เฉกเช่นเหล่ามนุษย์ บริสุทธิ์ผู้ทรงศีล พ้นตมพ้นนาที ดูสดสีกายวาจา บัวสองเสมอน้ำ ความงดงามคงอยู่หนา หากแต่ห้ามร้างลา พินิจว่าต้องดูแล คล้ายคนใกล้หลุดพ้น ในวังวนณบ่วงแห แนะทางชี้ดวงแด พินิจแก้ได้เช่นกัน บัวสามยังมีหวัง ห้วงเปล่งปลั่งเบ่งบานนั้น ความเพียรพาพบวัน ได้สุขสันต์พ้นวารี ดังผู้ถูกอบรม พ้นโคลนตมพิสุทธิ์สี เบ่งบานเหนือนาที ปัญญามีด้วยใจตน บัวสี่มิแตกดอก จมโคลนคอกน้ำท่วมล้น ดูคล้ายกับหมู่คน ณวังวนเบาปัญญา มนุษย์สัตว์ประเสริฐ ได้ชาติเกิดดีหนักหนา เหล่าใดจงเลือกมา มากปัญญาหรือโง่งม ทุกข์เหมือนผงเข้าตาหาทางเขี่ย ทุกข์จนเปลี้ยเพลียใจไม่ส่างหาย บ้างถูกทุกข์ทับถมตรมไม่วาย ทุกข์ทั้งหลายล้วนเกิดจากผลกรรม ใช้ธรรมะเขี่ยผงตรงดวงจิต คอยสะกิดเตือนใจไม่ถลำ บ่งเสี้ยนทุกข์ออกไปไม่เจ็บจำ ให้ดวงตาเห็นธรรมที่ช่ำเย็น แม้ทำใจไม่ได้ในช่วงแรก เพราะใจแหลกด้วยกรรมนำทุกเข็น หาผู้รู้ชี้ชัดขจัดเป็น ก็จะเห็นหนทางสว่างใจ ทุกคนล้วนมีทุกข์ให้ฉุกคิด แล้วใครจะสะกิดเตือนใครได้ หากมีทุกข์ขึ้นมาอย่าช้าใหญ่ จดจำไว้ใช้หลักธรรมชี้นำทาง
ขณะนี้เวลา